ผมมีเกมใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้มาแนะนำนะครับ dragon nest rebirth of legend นะครับเป็นเกมมือถือ สาม ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้อย่างเป็นทางการนะครับจากเกมชื่อดัง dragon nest นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะพาเรากลับไปในความทรงจำในวันเก่าๆที่เราคิดถึงนะครับเกม dragon nest นะครับเป็นเกมที่ผมเคยเล่นใน พี ซี เมื่อนานมาแล้วนะครับเกมนี้เป็นเกมที่แบบ พี วี พี และลงดันโคตรโคตรโคตรสนุกนะครับบอกเลยคือเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบระบบต่อสู้ระบบ combo ระบบ พี วี พี อ่ะมันลื่นไหลมากทุกคนหรือว่าลงดันสู้กับบอสตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหมันมันโคตรจะสนุกนะครับและรอบนี้นะครับเขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นมือถือนะครับพร้อมกับกราฟิกที่อลังการกว่าเดิมนะครับฟีเจอร์หลักๆของเกมนี้ก็มากันครบเลยนะครับ dungeon หลักๆที่เรารู้จักกันดีนะครับมิโนทอร์เซบิรอสแมนติคอร์ซีดากอนโอ้โห แค่ฟังชื่อก็แบบอยากลงดันเว้ยและอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือคลาสที่หลากหลายนะครับคลาสเริ่มต้นจะมีสี่คลาสนะครับนักรบนะครับนักธนูนักเวทแล้วก็นักบวชนะครับผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบเล่นนักบวชนะครับเล่นอ่า Crusader นะครับเพราะว่ามันมี skill ตีไกลนะครับแต่ละอาชีพนะครับก็แยกคลาสแตกออกไปได้อีกนะครับเรียกได้ว่าแต่ละอาชีพนะครับก็มีความหลากหลายมากๆนะครับและฟีเจอร์ที่ขาดไม่ได้นะครับ พี วี พี นะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ใช้ฝีมือแบบ skill play โคตรๆนะครับในการ พี วี พี นะครับ พี วี พี เนี่ยครับพลาดทีหนึ่งอ่ะแพ้ได้เลยนะครับเจอฝั่งตรงข้ามนะครับปล่อย combo ปัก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 ต่ออยู่งั้นอ่ะจนเราไม่ได้ลงพื้นจนตายนะครับเป็นเกมที่ พี วี พี สนุกและหัวร้อนที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับและฟีเจอร์สุดท้ายนะครับก็คือฟีเจอร์สังคมของเกมนั่นเองนะครับสร้างปาร์ตี้ลงดันกับเพื่อนลุยบอสหาของมาทำอาวุธหาของมาทำของสวมใส่นะครับและระบบกิลด์นะครับมากันแบบครบครันนะครับเกม dragon nest rebirth of legend นะครับก็ถ้าใครสนใจ test นะก็สามารถเข้าไปที่เพจ dragon nest rebirth of legend ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้ามีข่าวสารเกมอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูกันอีกทีนะครับไปละบาย